ในที่สุดผมก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายด่านสุดท้ายของ Act 3 รอบแรกก่อนที่มันจะวนกลับไปเป็น Act 1 plus Act 1 plus หรือว่าเห็นมีคนบอกว่าตัวเกมนี้ตัว POE มันจะเรียกว่า Act 1 Cruel เดี๋ยวมาดูแล้วกันครับว่าเจอบอสตัวสุดท้ายในรอบแรกที่ผมเล่นเนี่ยสภาพจะเป็นยังไง เติมเกม Path of Exile 2 เข้าไวผ่อนได้ได้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop มาถึงแล้ว นี่น่าจะห้องบอสแหละ นี่ไง อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ปล่อย skill อะไรเนี่ย น่ากลัวเหลือเกิน น่ากลัวเหลือเกิน อ้าฮ่าฮ่าฮ่า เย็ดแค่ โดนจนได้ มัวแต่ไปมองไอ้เหี้ยไอ้เส้นเลเซอร์มันสถิติสูงสุดเป็นไอ้ตัวบอสเมื่อวานนะครับ ดูซิตัวนี้ผมจะรอดพ้นมากน้อยแค่ไหน มัวแต่ไปมองไอ้เส้นเลเซอร์ที่โผล่ออกมาจากตรงกลาง อะไรเนี่ย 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 ไอ้เหี้ยประกอบเป็น robot ขนาดนี้ ไอ้สัตว์ ไม่ใช่แล้วแหละ เดี๋ยวก่อน เกมมึงมันไม่ใช่ magic ไม่ใช่เวทมนต์เหรอไอ้เหี้ยแล้วใครจะไปผ่าน <laughs> ไอ้สัส <laughs> โอ้มึงยิงเลเซอร์ขนาดนี้ <laughs> กลายเป็น phase หนึ่งนี่กระจอกไปเลยนะครับเจอ phase สองของบอสเข้าไปเป็นอีกตัวแล้วแหละที่อาจจะทำให้เราหัวร้อนได้ โอ้ย
Do you truly think you can match me? One dead is nothing for the greater good. You think you can stand in my way?
อุ้ย
You think you can run?
กูไม่รู้หรอกว่ากูจะรันได้รันไม่ได้ อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย ฟุยยากเกินไปว่ะว่า เฟสหนึ่งตอนเนี้ยไม่เป็นปัญหาละ เฟสหนึ่งไม่ใช่ปัญหาแน่ๆ เพราะเนี่ยผ่านแล้วนะฮะเฟสหนึ่งนี่ผ่านไวมากไอตัวเฟสสองหุ่นยนต์นี่แหละ
Let's see you survive this. I cannot let my efforts be in vain. I cannot allow you to interfere. You think you can stand in my way? I plan for every contingency.
ยังไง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  ยังไง โอ้ยเหี้ย ได้ไหมต้องได้สิวะ ต้องผ่านสิวะต้องผ่านสิวะ เรียบร้อย มึงอย่าบอกนะว่ามีเฟส3อีก กูขอ2เฟสพอแล้วพอแล้วโอเค เฮ้ยในที่สุดกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยฮะ หลังจากดูไปแล้วตัวเพื่อนผมเองก็บอกว่าเอ๊ะช่วยมาบอกวิธีเล่นอะไรยังไงหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับคือคลิปก่อนๆเนี่ยเล่นให้ดูเฉยๆแล้วไม่ได้บอกว่าวิธีการหลบหรือว่าวิธีการเล่นมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันช็อตต่อช็อตแล้วกันสำหรับใครที่อาจจะติดขัดหรือว่าเล่นไม่ผ่านแต่ผมก็ต้องบอกว่าวิธีการวิเคราะห์หรือวิธีการเล่นของผมเนี่ยด้วยความที่ผมเล่นอาชีพ Witch มันก็อาจจะใช้ได้กับอาชีพนี้ส่วนใครที่เล่นอาชีพอื่นๆคุณอาจจะต้องเอาไปประยุกต์เอาไปดูอะไรยังไงใหม่เองอีกทีหนึ่งอันนี้คือช็อตแรกที่ผมเข้ามาแล้วเจอตัวบอสใน phase 1ครั้งแรกนะครับก็จะเห็นว่ามันปล่อย skill ออกมาไอตัว skill ตัวนี้ skill ที่มันพ่นออกมาเป็นสายตัวนี้นะครับมันมีวิธีการหลบหลีกมันอยู่2แบบแบบแรกคือคุณยืนให้มันห่างเลยยืนให้มันห่างรัศมีอย่างที่2คือคุณยืนเข้าไปประชิดเพราะว่าไอ้ที่มันแรงอ่ะมันคือไอ้ตัวเลเซอร์ที่มันกระจายตัวนี้ครับ laser beam อันเนี้ยถ้าคุณไปยืนอยู่ประชิดนะพอเวลามันปล่อยออกมาแล้วคุณกลิ้งหลบหลบซ้ายหลบขวามันก็จะสามารถหลบไอ้ตัว skill มันไปได้แต่ไอ้ตัว laser beam ตัวเนี้ยถ้าคุณยืนอยู่ไกลแล้วยืนอยู่ข้างหน้ามันใช้คำว่ายืนอยู่ข้างหน้ามันในระยะห่างพอสมควรอันนี้คำนวณด้วยสายตามันน่าจะสักประมาณ5เมตรนะครับ 4-5 เมตรได้ผมไม่มั่นใจในหน่วยวัดของตัวเกมมันเหมือนกันนะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราดูว่าตัวละครยืน1ตัวละครคือ1เมตรอันนี้มันจะห่างประมาณ1 2 3 4 5 6ยืนอยู่ห่างประมาณ6เมตรหรือว่า6ช่องว่างของตัวละครคุณจะโดนไอตัวกระแสบีมมันกว้างๆแล้วก็จะทำให้ตายซึ่งช็อตนี้ผมไม่ตายแต่เดี๋ยวผมจะเดี้ยงในช็อตต่อไปก็เดี๋ยวมาดูการที่ผมพลาดแล้วกันหลังจากมันปล่อย beam มันก็จะปล่อยตัวระเบิดนาปาล์มตัวนี้เป็นวงกว้างๆซึ่งหลบง่ายแค่เราเดินออกมาให้พ้นรัศมีก็หลบได้แล้วแล้วก็จะสังเกตได้ว่าการปล่อย skill ของมันคือมันจะปล่อยด้านหน้าเสมอสำหรับตัวนี้นะดังนั้นเนี่ยคุณยืนหลบอยู่ด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าด้านหลังของมันคุณก็จะหลบจากวง skill มันได้ไม่ได้ยากมากอีกหนึ่ง skill ของมันใน phase 1ก็คือการที่ปล่อยคล้ายๆลูกไฟไม่ใช่คล้ายๆหรอกมันก็คือลูกไฟนั่นแหละแล้วก็จะเห็นว่ามันมีรัศมีรอบตัวอยู่อันเนี้ยถ้าไปยืนแช่มันก็จะโดน damage แรงคือคุณไปแตะนิดๆหน่อยๆมันไม่ถึงขั้นทำ one hit one kill นะครับคือ one shot ไม่ได้ตายแน่ๆแหละแต่ว่าอย่าไปยืนแช่มันไม่งั้นมันจะ drain เลือดมันจะเผาเลือดเราไปเรื่อยๆก็ถ้าเห็นปุ๊บก็รีบๆเดินหลบออกมา skill ถัดมาจะเกิดจาก mechanic ของตัว map มัน คือมันจะมีไอตัวเลเซอร์ออกมาจากพื้นที่ตรงกลาง map เวลาคุณเห็นเส้นมัน คุณอย่าเพิ่งตกใจไป มันจะมีเวลากว่ามันจะปล่อยลำแสงประมาณ 1 วิ ผมไม่มั่นใจเรื่องเวลาชัดๆของมันเหมือนกัน แต่ว่าพอมันปล่อยออกมาเนี่ยมันจะมีเวลาให้คุณหลบไม่โดนอยู่ประมาณวิหนึ่งวินิดๆ ซึ่งตรงเนี้ยที่ผมพลาดผมพูดข้ามช็อตต่อไปเลยกัน คือตอนแรกผมดันกังวลไอ้เส้นตัวนี้มากเกินไป พอเห็นไอ้ตัว skill ตัวนี้ ผมก็เลยมองแต่เส้นนี้ ผมไม่ได้มองว่าบอสมันหันหน้ามาทางผม แล้วเดี๋ยวมันจะปล่อย skill มา ซึ่งมันทำให้ผมหลบไม่ทัน เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยผมมัวแต่กังวลตัวเส้นครับ แล้วมันเลยทำให้ผมไปยืนอยู่หน้าบอส อันนี้ช็อตแรกที่ทำให้ผมตาย ตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าตัวเลเซอร์มันไม่ค่อยน่ากลัวมาก เราสามารถหลบมันได้ไม่ยาก ก็ไม่ต้องไปพะวงมันมากครับ ที่ต้องพะวงคือไอตัว skill ของบอสมากกว่า ที่มันจะแรงกว่านะครับ อันนี้คือบอส phase แรก ซึ่งถ้าคุณดูย้อนหลังไปตอนต้นคลิป ผมก็จะผ่านได้ภายในประมาณครั้งที่ 2 อันนี้คือรอบที่ 2 หลังจากที่ผมตายเมื่อกี้นะครับ เข้ามาเล่น ผมก็จะวางไอตัว skill firewall ลงพื้นเหมือนเดิม แล้วก็คอยทำ debuff ศัตรู เมื่อกี้มันปล่อยแสงออกมาก็จะเห็นว่าผมเนี่ยจะยืนอยู่ห่างๆมัน ให้ไอตัว minion ผมเข้าไปทำ damage โจมตีแป๊บเดียวเลือดมันก็จะหายไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับ พอครึ่งหนึ่งมันก็จะปล่อยไอตัว skill ไฟออกมานะครับ skill ลูกไฟ แล้วก็จะมีไอตัว mechanic ตรงกลางที่ปล่อยเลเซอร์ และด้วยความที่ผมเจอมาจากทีแรกคือไอตัวเลเซอร์เนี่ยผมก็ไม่ค่อยกังวลมันเท่าไหร่ก็พยายามจะยืนให้ห่าง แล้วเนี่ยมันจะมี skill ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาครับ ตัว skill ที่ปล่อยเหมือนเลเซอร์สายฟ้าขึ้นมาบนหัว ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าตอนที่เล่นเนี่ยผมโดน damage อะไรยังไงตรงนี้ไปบ้างหรือเปล่า หรือว่าถ้าโดนมันก็คงไม่ได้เป็นเหมือนกับ critical hit หรือว่าเป็น fatal death คือมันไม่ได้โดนทีเดียวแล้วตาย ก็เลยผ่านได้ค่อนข้างจะง่ายพอสมควร ก็พยายามหลบๆอย่าไปยืนแช่ครับ หลักๆ คืออย่าไปยืนแช่ เมื่อกี้จะเห็นว่าพอมันปล่อย skill ตัวนี้ผมมีไปยืนอยู่นิดนึงนะครับ ก็กลิ้งหลบออกมา มันก็จะไม่ได้โดน damage แล้ว และแป๊บเดียวบอสมันก็จะเข้าสู่ phase 2 ซึ่งความยากใน phase 2 มันก็กำลังจะตามมาแล้วก็เข้มข้นกว่า phase แรก เดี๋ยวมาดูครับ พอมันประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์ มันก็จะมีไอตัวสายฟ้าตัวนี้ คอยตามมาตลอด แล้วก็หุ่นยนต์มันก็จะทำ damage มีทั้งน้ำแข็งอ่ะ อันเนี้ยตัวก้ามปูมันตัวแขนมันจะปล่อยออกมาเป็นน้ำแข็งมันจะทำให้ตัวเราติด frost ด้วย ติดภาวะเยือกแข็งไม่ถึงกับ freeze นะ freeze มันคือจะแข็งไปเลย แต่อันนี้มันจะ frost มันจะทำให้ตัวละครเราเดินเคลื่อนที่ช้าลงเล็กน้อย จริง ๆ แล้วตรงนี้ถ้าคุณเป็นสายบู๊คุณสามารถเข้าไปประชิดไปยืนอยู่ใกล้ๆนะครับแถวแถวขามันได้เลย เพื่อไปปล่อย skill กลิ้งหลบอะไรยังไงเนี่ยแต่ว่าพอดีผมก็เป็นสายหวาดระแวง ไม่ค่อยกล้าเข้าประชิดเท่าไหร่ก็ยืนอยู่ไกลๆ เนี่ยมันข้างหนึ่งนะครับข้างซ้าย ที่เป็นก้ามปูจะปล่อยเป็นน้ำแข็งส่วนข้างขวาเนี่ยจะปล่อยเป็นไฟ แล้วมันก็จะมี damage ออกมาเรื่อยๆครับ ซึ่งวิธีการเล่นที่ถูกต้องอ่ะเราควรจะยืนอยู่ด้านข้างหรืออยู่ด้านหน้ามัน แต่อันเนี้ยผมได้ใจเกินไปหน่อยครับ พอมันเข้าเฟสนี้นะครับประมาณสัก 40% มันจะขึ้นไปข้างบนแล้วกระแทกลงมากระแทกลงมาเป็นวงกลมอันนี้ย้อนให้ดูนะครับมันขึ้นไปแล้วพอมันจะกระแทกลงมาคุณเห็นไหมไอ้คำว่ากระแทกลงมาเป็นวงกลมในที่นี้หมายถึงว่ามันจะมีรัศมี ขอบวงกลมของมันอยู่ซึ่งเราสามารถหลบออกนอกวงกลมได้หรือว่าถ้าคุณมีชิลอยู่มีเกราะอยู่แล้วก็มีเลือดอยู่พอสมควรโดนกระแทกมาทีหนึ่งมันก็ไม่ถึงกับตายนะครับแต่ว่าเลือดมันลดลงไปเยอะพอสมควรเลือดผมเหลืออยู่สักประมาณ 20% ได้เมื่อกี้ก็ฮิวเลือดกลับขึ้นมาแต่ว่าถ้าหลบได้ก็เป็นการดีกว่าที่จะโดน damage อยู่แล้วแหละหลบได้ก็พยายามหลบครับ การกลิ้งหลบมันก็ช่วยทำให้ไม่โดน damage ของบอสในระดับหนึ่งนะฮะ อ๋ออันนี้มันเป็นตอนที่ผมจบเลยแฮะเลื่อนมาเยอะเกินไปหน่อยอันนี้ถอยหลังกลับมานะครับอยากให้ดูช็อตที่ผมพลาดแล้วก็ตายไปหลายๆครั้งผมดันไปเล่นแบบ safe zone คือไปอยู่ตรงตูดมันครับ ตอนแรกไม่รู้นะครับไปยืนอยู่ตรงก้นมันเพราะนึกว่าก้นมันเนี่ยไม่ได้ทำ damage แต่ปรากฏนี่แหละครับแสงเลเซอร์ตรงนี้นะครับที่ทำให้ผมตายไปหลายทีถ้าดูไปในก่อนหน้านี้วิธีแก้ง่ายๆคือคุณอย่าไปยืนอยู่ตรงก้นมันครับพยายามยืนอยู่ไม่ด้านหน้าก็ด้านข้างถ้ายืนอยู่ตรงก้นมันเนี่ยจะหลบตรงนี้ยากครับถ้าเล่นแนว safety เมื่อไหร่ไปอยู่ตรงหางมันเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นก็เช่นเคยนะครับหวังว่าใครที่ชอบจะกด support กดแชร์กด Subscribe กดไลค์ช่อง DevilReview ให้ด้วยครับขอบคุณมากๆ